Hi สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Yoyond Channel อีกครั้งนะคะ ตอนนี้โยก็ยังอยู่ที่จังหวัดหนองคาย และวันนี้โยจะพาทุกคนมาเดินเที่ยวตลาดแคมของ หรือถนนคนเดิน Walking Street nongkhai ตลาดแคมของจะเปิดเฉพาะทุกวันเสาร์ในช่วงตอนเย็น มีสินค้าให้เลือกเยอะเลย โดยเฉพาะอาหารพื้นเมืองคนอีสาน วิร้านนี้มีไข่ปิ้งแล้วก็หมูพวง อืม อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ไก่ย่างเขาสวนกวาง โอ้โห อืม น่ากินทั้งนั้นเลย อืม เป็นตาแซ่บอีหลี และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ นี่ไง ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นไหม ครกกับสาก ส้มตำแน่นอน ของดีของเด็ด อาหารพื้นเมืองของคนอีสาน ดังไกลไปทั่วโลก นะแม่ วันนี้อากาศดีมากๆเลย ก็จะมีนักท่องเที่ยวออกมาเดินเล่น แล้วก็เลือกซื้ออาหาร นั่งกินริมฝั่งโขง อย่าลืมนะคะ ตลาดแคมของเปิดเฉพาะวันเสาร์ เปิดเฉพาะวันเสาร์ช่วงตอนเย็น เดินชมบรรยากาศมาเรื่อยๆ จนถึงมุมโค้ง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของจังหวัดหนองคายก็คือ อาติดริมโขงแล้วก็มีสกายวอล์กขึ้นไปถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศริมฝั่งโขง และจุดตรงนี้ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้เรานั่งเล่นแบบสบายๆ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน แวะมาเที่ยวจังหวัดหนองคายกันนะคะ ที่นี่ตลาดแคมของจังหวัดหนองคาย สุดเขตแดนสยามก็ที่นี่ละค่ะ จังหวัดหนองคาย ร้านนี้ก็จะเป็นผ้าพื้นเมืองของคนอีสาน ลายก็จะออกเป็นลายผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าก็จะทอเป็นลายสก๊อตหรือว่าลายสี่เหลี่ยม อุ๊ย ร้านนี้ทำหมวกมาสวยจังเลย ลายผ้าขาวม้า ที่ถนนคนเดินหรือว่าตลาดแคมของ ก็จะมีเวทีเด็กแล้วก็เยาวชน ตลาดต้องชม ศาลานวดแผนไทยแล้วก็สินค้าต่างๆ สินค้าโอท็อปเยอะมากเลยค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นร้านนวด นวดแผนไทย นวดแผนโบราณ แล้วก็ อ่าแล้วก็มีดนตรีสด ดนตรีเพื่อชีวิตตรงนี้นะคะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลย เดินเล่นแล้วก็ฟังเพลงไปด้วย นี่เราก็เดินมาไกลแล้วนะคะทุกคน เดินมาจนถึง อ่า จะสุดซอยถนนคนเดินแล้ว <laughs> สินค้ามีให้เลือกเยอะมากเลย ดูสิ ก็จะมีเสื้อผ้าพื้นเมือง ผ้าถุงผ้าซิ่น แล้วก็ มี อันนี้ก็จะเป็น น้ำส้มคั้นสด โอ้โห สดๆเลย มีที่นั่งเล่นให้ด้วย แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ จนจะถึงหน้าวัดลำดวนแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศหน้าวัดลำดวนกันดีกว่า ตามโยมานะคะทุกคน ไปกันเลย ว้าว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  สวยมากๆเลย หน้าวัดลำดวน โอ้โห บรรยากาศดีมากๆเลย ดูสิคะ เงียบสงบ แล้วก็ มีนักท่องเที่ยวออกมาเดินเล่น นั่งชมบรรยากาศ ที่ริมฝั่งโขง หน้าวัดลำดวน จุดไฮไลท์ของหน้าวัดลำดวนก็จะมี พญานาคคู่ และก็ มีนักดนตรีมาเล่นโฟกซอง เปิดหมวกที่หน้าวัดลำดวน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาเที่ยวจังหวัดหนองคาย แวะมาที่หน้าวัดลำดวน ช่วงตอนหัวค่ำหรือว่าช่วงเย็นนะคะ มาถ่ายภาพคู่กับพญานาคคู่ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินวนกลับไปที่ตลาดแคมของแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่า หิวข้าวแล้วค่ะ
Come on.
หลังจากที่เราไปเดินลัดเลาะหาของกินก็ได้มาแล้ว ยำหอยนางรม ราคา หนึ่งร้อย บาทเองค่ะทุกคน ได้เยอะมากๆเลย แล้ว หลังจากนั้นเราก็มานั่งกินตรงนี้เลยค่ะ โซนที่เป็นโซนให้นั่งกินอาหาร ก็จะมีแคร่ที่ทำมาจากไม้ไผ่ หรือที่อีสานจะเรียกว่าเตียง ไว้นั่งเล่นชมบรรยากาศริมฝั่งโขง ได้เวลาของความอร่อยแล้ว โอ้ ดูสิคะ อื ม หอยนางรมตัวใหญ่มากๆเลย อืม อร่อย บรรยากาศดี มีดนตรี แล้วก็มีเต้นลีลาศ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน อาหารอีสาน อาหารบ้านๆ รสชาติอร่อย แซ่บๆ อันนี้ก็ตับไก่ ราคาสิบบาทเองค่ะทุกคน อืม และที่สำคัญคือ มาอีสานต้องข้าวเหนียว อืม กินข้าวไปด้วย ดูเขาเต้นลีลาศ น่าสนุกจริงๆเลยค่ะทุกคน อยากจะลุกขึ้นไปออกสเต็ปเต้นลีลาศสักครั้งหนึ่ง
The monkey thought was all in good fun. Pop goes the weasel.
สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอแล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Goes the weasel.